คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอีอี
สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยีส้มซ่าพาปั่นนะคะ วันนี้มา กินเลนกินใจ วัยรุ่นกินเลนนะคะวัยรุ่นไฟเซอร์วัยรุ่นกินเลนนะคะ ทุน 4,000 bet 40 นะจ๊ะ ค่ะ มาเลยจ้า โอ้เอค่ะ ยังไงดีคะ ยังไงดีคะ โอ้โห ยังไงเอ่ย อุ้ย วายสองตัวมา52มา ยังไงต่อ โอ้ คิงค่ะ คิงเข้ามาค่ะ เจค่ะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ไปค่ะ ไป โอ้โห แน่นอนจีจี เนื้อ ค่ะ ไปเลยค่ะ โอ้โห คิงค่ะ คิงออฟกินเลนหรือเปล่าคะ ไปเลยค่ะ เจค่ะ ต่อไปอีกค่ะ โอ้โห คีวายค่ะ เจค่ะ โอ้ จะเข้าไหมหนอ อุ้ย สวย ไปเลย ไปเลย นะคะ ไปเลยนะคะ ยัง โอ้โห สุดยอด สุดยอด อุ้ย นี่ สวยงาม โอ้โห ไปเลยค่ะ ยังไงล่ะคะเนี่ย โอ้โห 10ค่ะ โอ้โห 12 เฮ้ย มันจะได้ไหมเนาะนี่เนาะ หรือว่าต้อง ฮันแน่นะ ไปจ้า ไปเลย นะคะ ผักอีตู เอาไหนป้าด วายค่ะ โอ้โห ไปค่ะ คิว โอ้โห 50เป็นได55ป่ะเนี่ย ตกลงมา คิงค่ะ โอ้โห เอาไงเอ่ย 2ตัวว่าไง สวยมาก 105 บาทมาอีก2ตัว คิวใส่ต่ออีก2ตัว บ่เขา ไปปะเนี่ย J ค่ะ A ค่ะ ต่อไปเลย J ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย โอ้โห ไปค่ะ เอาไง เอายังไง โอ้โห ไม่เข้า อะไรทั้งนั้น เข้าไหมเนาะเนี่ยเนาะ โอ้โห เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย กินเลนมาแล้ว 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 มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้โห บวกอีก1ค่ะ เอาไงเอ่ย เอาไงเอ่ย คิวค่ะ บวกสปินไปอีกค่ะ โอ้โห ไปอีกค่ะ สปินบวกไปอีกค่ะ 80 80จ้า ไปเลยจ้า ไปเลย โอ้โห คูณ7แล้ว 3 ครั้งสุดท้ายว่าไง มันจะไม่ได้เรือเรือ มันจะไม่ได้เรือเรือ มันจะได้เท่าไหร่เนาะ โอ้โห โอ้โห ไปค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห งง ยังไงคะ บ่เข้าแล้ว เบิดแล้ว ได้500เลิศ เลิศ 547 บาทจ้า ก็นั่นแหละ ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า บง เฮ้อ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้ใช่ไหมล่ะ อันเน่ 180 อันเน่ มาอีก น่า โอ้โห ยังอุ้ย คนนี้ ไป สวย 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 อู้ถ้าเข้าอีกรอบนี่ เจ๋งเลยนะพี่ พี่จะเจ๋งเลยนะพี่นะ เข้ามาอีกหน่อยพี่ โอ้โห โอ้โห โอเคค่ะทุกคนไม่น่ามาแล้ว นะ ถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยวมา500 <laughs> เฮ้ยนะคะเอาวันนี้ไปแล้วนะว่าฝากกดไลค์กดแชร์ในการส้มซ่าพาปั่นด้วยนะจ๊ะลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ไปแล้วเนี่ยกราบสวัสดีค่ะ